สวัสดีครับ วันนี้มาพาชมสวน ผักครับ พวก ตอนนี้มาเก็บดอกกระเจียวครับที่ปลูกไว้ครับ เพราะว่า ต่อไปอนาคตเราจะไปขยายพันธุ์ที่โคกหนองนาครับที่เรา คิดไว้ครับ นะครับมี 3-4 ดอก ตอนนี้ได้3 ดอกตรงนี้ด้วยครับ ตรงนู้นเลยครับ หลายดอกอยู่เมื่อกี้ไปเก็บชะอมครับ ครับมาดูครับวิธีการเก็บ ผมก็จะแทงลงไปแบบนี้เลย นี่ครับ นะครับ ได้ช่วง มีเสียงฟ้าร้องด้วยครับมันฝนจะตกแล้วครับ ดูครับ นี่ก็เช่นกันผมดึงไม่ได้ ก็เลยแบบนี้เลยครับ นี่ครับ สวยงามครับเดี๋ยวค่อยไปล้างอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหฟ้าร้องครับ นี่ดึงไม่ได้ดึงได้ครับอันนี้ครับ ดึงเอาเลยครับ นี่ครับโอ้ดึงได้ยาวกว่าครับ สวยงามครับ สวยงาม นะครับกำลัง ขึ้นมาครับนะครับดึงอีกแล้วครับ ว่าดึงได้สวยกว่าครับดีกว่าตัด เอามือล้วงเข้าไปครับผมไม่รู้วิธี นะครับ ปลูกไว้ใต้ต้นมะนาวครับมะนาวก็มี กินเรื่อยๆครับมะนาว นะครับ ล้วงเข้าไปดึงเลยครับ โอ้วันนี้ยาวมากครับ นะครับยาวมาก
ได้กระปูแล้ว
ครับผม อะไร
ทำอะไร
เก็บผักไง เก็บดอกกระเจียวครับที่สวนครับ ปลูกไว้อนาคตผมจะขยายพันธุ์ไปที่โคกหนองนาโมเดลครับ ที่ ตรงนี้ นะครับผม มาดูชะอมที่ผมตัด นี่เป็นเพาะพวกพันธุ์ไม้ต่างๆครับ เพาะไว้ หลังจากที่เก็บมาครับพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ครับ อันนี้ก็เป็นผัก กินได้เหมือนกัน นะครับมาดูต้นสตรอเบอรี่ มีลูกกินไปหมดแล้วครับ ส่วนข้างบนรู้ไหมว่าคืออะไรครับ จะให้ดู เนี่ยครับ ลูกดำๆคือ ลูกหว้า ลูกหว้าที่ผมปลูกเองกับมือครับ เก็บ ก็เก็บกินแล้วก็เด็กๆเก็บขายทุกวันครับ วันละไม่ต่ำกว่า ต่ำสุดวันละ100กว่าบาทครับ150เก็บทุกวันครับ ช่วงนี้มัน สุกครับดำๆครับ ตรงนี้จะเป็นชะอม กำลังงามเลยครับ นะครับปลูกไว้ มะขาม ข้างล่างชะพลูครับ นี่ครับ พิเศษ อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งครับผม ปลูกประปรายครับทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กิน แล้วกินทุกอย่างที่ปลูก แล้วกินหญ้าด้วยครับ <laughs> นี่มะระขี้นกครับ ส่วนต้นที่ผมเคยลงไปครับ ต้นมะหวด ที่ลูกดำๆครับผม มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง ผมทำไว้2สวนครับสวนหนึ่งฝั่งนู้นครับ เป็นสวนครัวเล็กๆ แต่ หลังจากที่ผมขุดโคกหนองนาเสร็จผมก็จะ นำไปลงที่ โคกหนองนาโมเดลครับ นี่ลูกหว้าต้นหว้าที่ผม เพาะพันธุ์ไว้กล้าพันธุ์ไว้ ครับผม เดี๋ยวเก็บผักเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปชมคอกแพะที่ผมเพิ่ง อันนี้อะไรไม่รู้ไอ้เปรี้ยวๆครับอันเนี้ย มะม่วงหาว มะรุม ขี้เหล็ก นะครับมีทุกอย่างอันนี้อะไรวะเดี๋ยว ชะมวงใบชะมวงครับ มีทุกอย่างผมปลูกทุกอย่างครับเนี่ยครับว่าที่พูดถึงเมื่อกี้ครับ ต่ำๆแต่ว่าเก็บลูกสุกไปมั่งแล้วครับเก็บไปขายเก็บทุกวันครับ มาดูคอกแพะ ชมคอกแพะ นะครับ แพะ สายพันธุ์พื้นเมืองครับ พันธุ์ผสม ตัวนี้จะออกแล้วครับตัวนู้น ตัวข้างในนู้น มีออกลูกแล้ว น่าจะตกลูกตายไปตัวหนึ่งครับ ลูกตายแล้วตอนนี้ก็อยู่ข้างในนู้นครับ จะพาไปดูเด็กๆ2ตัวครับ
อะไรไปไหน
ตอนนี้ดอกคูณกำลังสะพรั่งเลยครับ สะพรั่งมากไหนมาดูตัวเล็กครับ ไหนมีมี่มูมู ไหนมูมูอันนี้มิมี่ครับมิมี่เนี่ยตัวผู้ครับ พี่น้องเขาแฝดสาม หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ครับแฝดสาม ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับแฝดสามได้ตายไปตัวหนึ่งส่วนตัวนู้น ตัวที่ตกลูกแต่ว่าจะโอ้นี่ครับมูมูอยู่นี่ มูมูครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ ตัวนี้บอผสมพื้นเมืองแต่ตัวนู้นไม่ใช่ครับ <laughs> ไอตัวนี้ไม่ใช่ใส่ อันนี้มานี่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 นะครับเฮ้ยสนด้วยครับ อะไรมูมู จุ๊บกัน จุ๊บกันสายอย่านะ สายจะกัดอันนี้ลงมาเนี่ย อันนี้ เนี่ยครับ
ใช้
นี่ครับนี่ครับหน้าตาเขา สายพันธุ์พื้นเมืองครับผสมบอครับผสมพันธุ์บอ มีเขาแล้วครับ แองโกส่วนมากจะมีเขาแม่เขาแองโกครับ เนี่ยครับแม่เขา <laughs> ไปเข้าหาทางเข้าแล้วครับตรงนี้ตรงนี้ ไหนเข้าตรงไหน ทางเข้ามันชอบเข้าไปตรงไหน ชอบออกตรงไหน เนี่ยครับ ระวังหมาอย่างเดียวพอครับ เข้าไปนู่นแล้วครับ ของผมผม มีแม่พันธุ์ ที่เป็นพันธุ์ผสมนี่5-6 ตัวครับ2 4 5 6 7 ตัวครับ7 ตัวแล้วก็ตัวนี้ก็ท้อง ใกล้แล้วครับใกล้คลอดแล้ว ใกล้คลอดแล้วดูท้องครับ ตัวนี้ก็ใกล้คลอดแต่ตัวแดงนั้นน่าจะคลอดก่อนครับ นะครับ เป็นพันธุ์ผสมครับ ครับ อนาคตผมจะนำไป เลี้ยงที่โคกหนองนาโมเดลครับผมตอนนี้เป็นคอกแพะทำง่ายๆครับผมทำ ใต้ต้นว่าครับต้นว่าที่ สามารถเก็บกินได้แล้วปลูก เก็บขายได้ครับ วันนี้ผมพาไปชมแค่นี้ครับอนาคตผมจะ พาไปชมโคกหนองนาโมเดลครับ ครับผมคลิปนี้ ลาด้วยภาพสวยๆครับตัวเล็ก ไหนมันไปไหน <laughs> ขึ้นไปเลยครับ ครับแฝดครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ